พริกฮอตแดง พริกฮอตลูกผสมเนาะจ้ะ พ่อค้าคนกลางก็จะซื้ออยู่ตลอดเนาะ แต่อยู่สวนเฮากำลังจะหมดไปเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะถึง 1 ปีแล้ว สำหรับพริกฮอตเฮาก็ยังพอเหลืออยู่เนาะจ้ะ อันนี้คือพริกฮอตลูกผสมเนาะ ยังพอเหลือเก็บอยู่ ยังพอเหลือได้ส่งอยู่เนาะจ้ะ พอได้เหลือไอ้ขายพริกสดนำเนาะ ที่เหลือก็เอาไว้เด็ดก้านตากแห้งคือกันเนาะ นี่ หม่องนี้เนาะ สำหรับพริกฮอตเฮาที่จะไปส่งเนาะ สำหรับพริกที่ปลูกตั้งแต่เดือนมิถุนาเนาะ ก็ถือว่ายังสวยอยู่เนาะ อันนี้ในถุงนี้เฮาจะเอาไปขายสดมื้อนี้เลยเนาะจ้ะ เพราะว่ามันยังสด มันยังบ่นิ่มเนาะ แต่ที่กองนั้นน่ะ มันนิ่มแล้วเนาะ พอมันนิ่มแล้วเฮาก็จะเด็ดก้านแล้วก็เอาไปล้างตากแดดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้จะไปส่งพริกสดเนาะ สามถุง มื้อนี้กิโลละ 30 บาท สามถุงก็น่าจะอยู่ประมาณ 900 เนาะ แล้วก็มีพริกแห้งเนาะ อันนี้จะพริกแห้ง พริกแห้งเกรดนี้จะเกรด 100 บาทเนาะจ้ะ ก็มีอยู่ 50 โลเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะขายคือกันเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสิไปส่งอันนี้เนาะ จะไปส่งพริกสดเนาะ ขายสดสามถุงเนาะจ้ะ มื้อนี้น่าจะอยู่กิโลละ 30 บาทสำหรับเบอร์ของเฮาเนาะ เพราะว่ามันเป็นพริกตั้งแต่สมัยใดล่ะ ตั้งแต่เดือนมิถุนาเนาะ เก็บไปหลายรอบยังได้เก็บขายอยู่ แต่ว่ามันบ่ค่อยสวยแล้ว เฮาก็เลยแบ่งตากแห้งครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเก็บบ่ทันเนาะจ้ะ มันนิ่มนั่นเอง ก็เอาแต่แค่หน่วยสดๆมันไปขายเนาะ อันนี้คือสวนพริกฮอตเนาะ อายุเพิ่นกำลังจะครบปีในอีก ถ้าเฮารวมกล้าเบี้ยกะปลายเมษากะครบ 1 ปีแล้วเนาะจ้ะ สำหรับพริกฮอตที่เฮาปลูกหน้าฝน ปลูกอยู่ในไอ้ อันนี้ที่ผู้ใดติดตามคลิปเก่าๆก็จะรู้ว่าเฮาปลูกใส่หนองสระเนาะ เมื่อก่อนนะหม่องนี้เฮาปล่อยปลาเลี้ยงนั่นเองเนาะจ้ะ แต่ว่ามันก็ยังดกแล้วก็แดงเต็มอยู่เนาะ ถึงแม้ใบมันจะร่วง เพราะว่าเฮาทิ้ง เฮาขาดการบำรุง ไหนๆเฮาถิ่มแล้ว แต่ว่าเฮายังให้น้ำมัน มันก็ออกมาเรื่อยๆอยู่เนาะจ้ะ ถึงว่าเบิ่งไกลๆก็บ่ค่อยแดงบ่ค่อยดก แต่ว่าเบิ่งใกล้ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ สำหรับพริกอายุจะถึง 1 ปีแล้วเนาะจ้ะ นี่ หม่องนี้จะเป็นหม่องที่ปลูกหน้าฝน หม่องหลุมเนาะ หม่องพื้นที่ต่ำเนาะจ้ะ หม่องที่เอาหน้าดินไปหมดแล้วเนาะ แต่ว่าหน้าฝนที่จะปลูกตรงนี้เนาะ เราจะปลูกบริเวณนี้อีกเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราก็จะไถปั่น แล้วก็จะเอาขี้ไก่มาใส่เนาะ จะปลูกหรือว่าเตรียมดินไว้หน้าฝนนั่นเองเนาะ นี่แต่ว่าหน้านี้เก็บพริก ส่งร้าน เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ ว่าเฮ็ดจั่งใดมันกะดกเนาะ นี่ ถึงจะร่วงหล่นแล้วลูกก็ยังสวยเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ สำหรับพริกที่เฮาถิ่มแล้วเนาะ พริกที่เฮาบ่สนใจมันเนาะ มันก็จะคุเหลือแต่หน่วยแบบนี้แหละเนาะจ้ะ สำหรับพริกที่กำลังสิถิ่มเนาะ อยู่ประมาณนี้เลยเนาะจ้ะ สำหรับพริกฮอตนี่แหละ ถ้ามันหลายมันมากมายแล้วเฮาก็บ่ไหวเนาะ เนี่ย ก็เหลือแต่หน่วยมันเนาะ อันนี้คือ <laughs> แม้แต่เขียวก็เหลือแต่หน่วยมัน แต่ก็สิเล็มอันขายอยู่เนาะจ้ะ นี่ อันนี้คือพริกที่ทิ้งแล้ว พริกที่บ่เอาแล้ว แต่ก็หน่วยเขียวๆ เนี่ยมีอยู่ แต่ว่าใบบ่มีแล้วเนาะจ้ะ นี่ ไอ้เพลี้ยไฟไรแดงหรือว่าทุกโตทุกอย่างเนาะจ้ะ มีมาเต็มอยู่เนาะ นี่ สำหรับพริก แต่ก็ถือว่าดกอยู่นี่ เฮาไปเก็บพริกยอดสนเขียวขายแต่ละมื้อเนาะจ้ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮา ไอ้สวนนี้เนาะ เฮาก็ถิ่มไปเลยเนาะ กับอายุมันหลายแล้วเนาะ เฮาปลูกตั้งแต่มิถุนา แล้วมันก็อายุหลายแล้วเนาะ ก็คือคนเฮานี่แหละเนาะ อายุหลายแล้ว แก่แล้วเนาะ ก็เอาหยังมาให้มันก็น่าจะกินบ่ไหวเนาะ เฮาก็เลยบ่ให้มันเนาะจ้ะ ทั้งที่ไอ้ยาฆ่าแมลง ป้องกันเพลี้ยไฟก็มีเนาะ ยาไล่ก็มี ทุกอย่างก็สลับกลุ่มกันอยู่ มันก็ได้อยู่เนาะจ้ะ แต่เนื่องจากอันนี้เพิ่นอายุหลายแล้ว หรือว่าเฒ่าแล้ว ถึงเพิ่นสิดกเนาะ พวกไอ้เพลี้ยไฟไรแดง หรือว่าเพลี้ยอ่อน เพลี้ยดำ เพลี้ยหยังก็ตาม ถ้าเฮาบ่ฉีดยามัน หรือว่าบ่สลับกลุ่ม มันก็ตายคือกันเนาะ อันนี้เฮาต้องได้คัด แต่ว่าหน่วยมันเนี่ย มีแต่หน่วยเนาะจ้ะนี่ อันนี้คือเพิ่นกินใบหมดแล้วเนาะ เหลือแต่หน่วยมัน แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาจะโละแล้ว ถ้าโละ ถ้าหมดพวกนี้เนาะ อันหน่วยที่มันงามแบบนี้เฮาก็ขายได้อยู่เนาะจ้ะ แล้วก็ไอ้พวกที่มันเขียวๆ แบบนี้มันก็จะแดงขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ แต่ว่าเนื่องจากมันนิ่มเนาะ ถ้ามันเป็นนิ่มๆ แบบนี้เนาะ อันนี้คือนิ่มแล้วก็เอาไว้เก็บตากแห้งขายเป็นพริกแห้งได้เนาะจ้ะ เบิ่ง ถือว่าขาดการบำรุงไปเดือนกว่าเนาะจ้ะ ให้แค่น้ำเนาะจ้ะ พูดถึงแมลงเนาะ กะบ่ให้ครบตามวงจรแมลงกะแบบนี้แหละ มันลงคราวเดียวหมดเนาะ ทั้งไอ้เฮาบ่ให้ทั้งยาแมลง บ่ให้ทั้งเชื้อราเนาะจ้ะ ก็เลยหมดเนาะ คิดเบิ่งว่าอันนี้ กุ้งแห้งแท้ กุ้งแห้งเทียมเต็มอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าขาดการบำรุงนั่นเอง แต่ว่าหน่วย <laughs> บ่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า บางหน่วยยังเต็มอยู่เนาะ สำหรับพริกอันนี้ สำหรับคนที่ปลูกน้อยเนาะ ก็น่าจะมีเวลาดูแลเนาะจ้ะ ถ้าดูแลมันก็ จะเก็บได้นานๆ เนาะจ้ะ แต่อันนี้เฮาเก็บนานแล้ว คิดเบิ่งว่าเฮาปลูกตั้งแต่เดือนมิถุนา เอ้า คิดเบิ่งว่ามันจักเดือนแล้วเนาะจ้ะ อันนี้มันเป็นผลผลิตรอบสองเนาะ แต่ว่าเฮาไปเฮ็ดนำแต่พริกยอดสนเนาะจ้ะ ก็เก็บขายอยู่มื้อละ 100 โล แล้วก็ช่วงนี้มีการขายแตงโมพร้อมเนาะ แล้วก็มีการเก็บพริกแห้งมาตาก เอามาแล้วก็ต้องมาเด็ดก้านเด็ดควันเนาะ แล้วก็ตากแห้งเนาะ ล้างเนาะ เอามาล้างมาตากแห้ง ตากแห้งบ่พอ เฮาก็ยังเอามาคัดอีกเนาะจ้ะ เพื่อสิขาย เบิ่ง หันไปทางใดกะมีแต่พริกเขียวเนาะ หาพริกสวยๆ บ่มีเลยเนาะ มื้อนี้กะเก็บขายให้ไอ้ร้านอาหารตามสั่งเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่คิดมากเนาะ หรือว่าเฮ็ดส่ำสิหาเงินมื้อละ 200-300 เนาะ กะติดต่อพวกร้านอาหารตามสั่งสองสามร้านกับแม่ค้าตลาดแลงจักคนสองคน กะจะได้ผลผลิตเก็บขายได้มื้อละ 300-400 ทุกวันเนาะจ้ะ แต่เผอิญว่าของเฮาเนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่งเนื้อที่เนาะ อันนี้นะ ถ้าผู้ใดติดตามเฮาก็จะรู้ว่าเฮาปลูกมาตั้งแต่ตอนใด แล้วก็เก็บผลผลิตช่วงมันงาม ช่วงมันดกเนาะ แต่ช่วงนี้กำลังหมดเนาะ นี่เฉพาะดอนนี้นะ รุนแรงมากเนาะจ้ะ เพลี้ยไฟเนาะ เพลี้ยไฟลายแดง แล้วก็มีเพลี้ยอ่อนพร้อมเนาะ สะออนแต่ยังมีหน่วยเขียว <laughs> แต่ว่าฝั่งนั้นยังมีอันนั้นอยู่เนาะ นี่แหละ เฮามันหลาย เฮากะบ่ดูแลมันเนาะ เพราะว่าอายุมันกะหลายแล้วเนาะ แต่สำหรับคนที่มีน้อยกะดูแลเอา กะอยู่ได้อยู่ 7-8 เดือนกะ เฮากะประมาณนั้นแล้วเนาะจ้ะ ก็คือพอโละแล้วเนาะ กะมีเท่าใด กะที่เหลือก็คือเก็บขายเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาห่วงเรื่องที่ว่าแมลงเนาะจ้ะ สำหรับไอ้หม่องนี้เนาะ มันเกิดแมลง เฮาย้านมันไปติดมะเพ็ดอันเฮาเนาะ นั่นน่ะ อันนั้นจะเป็นสวนกะเหรี่ยง มันอยู่ใกล้กันเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันก็จะติดจากฝั่งนี้ไปฝั่งต้นกะเหรี่ยงนั้นเนาะ เฮากะคิดเบิ่งว่าเฮามันกะเหรี่ยงกะเริ่มยอดใหม่ยอดหยัง เฮาบ่มีเวลาเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาสิหาเวลามาฉีดยาป้องกันพวกยาฆ่าแมลง หรือว่ายาเชื้อราป้องกันพริกกะเหรี่ยงเฮาเนาะ จะเอาไว้ขายยามฝนราคาดีเนาะ บ่หลุดกิโลละ 80 ถึง 100 บาทเนาะ 100 กว่าบาทเนาะจ้ะ สำหรับพริกกะเหรี่ยงเนาะ แต่ว่าช่วงนี้นะ เบิ่งเนี่ย <laughs> เอาสิโละ แต่ว่ามื้อนี้นะ มาคัดให้ มาเลยเอาหน่วยงามๆ ไปขาย เพราะว่าร้านอาหารตามสั่งเพิ่นสั่งมาเนาะ คือเก็บแล้วแล้วเฮากะจะเอาหมากโมไปส่งตามที่เขาสั่งมา แล้วกะไปเก็บพริกเขียวเนาะ เขียวยอดสน ขายวันละ 100 กิโลเนาะจ้ะ อันนี้คืองานของเฮาแต่ละมื้อเนาะจ้ะ เดี๋ยวย่างหา พริกแดงสวยๆแหน่จักหน่อยเนาะ ส่วนมากกะยังเขียวอยู่กับแดงกะบ่ค่อยหลาย เบิ่ง คิดเบิ่ง โอ้โห ยอดไปแล้วเนาะ กะปกติก็ต้องเริ่มทิ่มแล้ว เริ่มเผาแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะไปติดคนอื่นเตรียม แต่ว่าพริกยอดสนเฮาพัดยังหลายอยู่เนาะจ้ะ 2-3 ไร่ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่มีเวลาปานใดเนาะ นี่ หาเลือกเอาแต่หน่วยงามๆมันเนาะจ้ะ หน่วยขี้ร้ายก็เอาไว้เฮ็ดพริกแห้งขายในราคาถูกเนาะ ก็ขายใน เฮาจะขายพริกแห้งไอ้เกรดสวยก็อยู่กิโลละ 150 เนาะ เด็ดก้าน เกรดบ่งามก็อยู่ 80 บาทเนาะจ้ะ เด็ดก้านคือกันเนาะ ก็บ่พอฮอดคนแถวบ้าน บ่ได้ขายทางไกลเนาะ ทางไกลเพิ่นก็สั่งมาอยู่ แต่ว่าเรื่องราคาก็ส่ำกันกับแถวนี้ แต่ว่าเฮาก็บ่อยากคิดค่าส่งเนาะ คิดเบิ่งว่ามันมีค่าส่ง เฮาก็เลยบ่อยากให้คนทางไกล ยกเว้นว่ามาเอาเองเนาะจ้ะ นี่บริเวณนี้เนาะจ้ะ ใส่ทางหน้ามันเนาะ อันนี้อีกถุงหนึ่งเนาะ วิธีใส่ไอ้พริกไปขาย มันมีสามถุงเนาะจ้ะ กะเอาใส่ข้างหน้าได้ละสองเนาะ อันนี้สามถุง ใส่เตียงไว้แบบนี้เนาะ ในกรณีที่เฮาบ่มีผู้ซอยเนาะจ้ะ กะเอามาพลิกใส่เตียงไว้ กะใส่ข้างหน้าแล้วสองเนาะ อันนี้จะเป็นอันที่สามเนาะ กะวางแบบนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนเตรียมตัวไปส่งพริกเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปส่งพริกก่อน มื้อนี้ได้สามถุงก็ใส่ข้างหน้าเนาะ อันนี้มีสามถุงเนาะจ้ะ ใส่ข้างหน้า ไปส่งพริกก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปส่งพริก พริกสามถุง สำหรับพริกสามถุงเฮาใส่ข้างหน้าไปได้ง่ายๆ อันนี้คือถุงที่สาม ข้างหลังอีกสองถุงเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปส่งพริกเนาะจ้ะ ไปแล้ว ไปส่งพริกกันเด้อ